สวัสดีครับ ผมโอภาสนะครับ บ้านและที่ดินครับ วันนี้พามาชมแปลงที่ดิน เจ็ดสิบ ตารางวานะครับ อยู่ที่ตำบลทรายมูลอำเภอองครักษ์จังหวัดนครนายกนะครับ แปลงนี้นะครับ แปลงนี้ ที่ดินแปลงนี้นะครับ หน้ากว้างนะครับ จากหมุดนี้นะครับ ไปถึงฝั่งนู้นนะครับ หน้ากว้าง สิบสี่ เมตรนะครับ ลึกประมาณ ยี่สิบเก้า เมตรนะครับ ถนนหน้าแปลงนะครับ กว้าง เก้า เมตรนะครับ จากตรงนี้ไปถึง หน้าโครงการนะครับ ประมาณ สี่ร้อยห้าสิบ เมตรได้นะครับ ตรงนู้นเลยครับ สี่ร้อยห้าสิบ เมตร ถนนลาดยางตรงนู้นนะครับ ชื่อถนนเลียบคลองคลองหนึ่งนะครับ ตรงนั้นนะครับ บ้านหลังใกล้สุดนะครับ อยู่ประมาณ สองร้อยห้าสิบ เมตรนะครับ นู่นฮะ หลังนู้นเลยครับ ตรงบ้านนั้นก็คือมี มีเขาเรียกอะไรฮะ มีหม้อแปลงไฟตรงนั้นนะครับ ก็ถ้าจะเดินไฟเข้ามาจริงๆ สองร้อยห้าสิบ เมตร ผมก็ก็ว่าก็พอเดินไหวนะครับ ดึงเข้ามาถึงหน้าแปลงเลยนะครับ นะครับ เดี๋ยวมาดูกันในแปลงกันครับ ที่ดินแปลงนี้กว้างนะครับ สิบสี่ เมตรนะครับ ลึกประมาณ ยี่สิบเก้า เมตรกว่าๆนะครับ ตอนนี้ผมจัดการปรับพื้นที่แล้วนะครับ นี่นะฮะ ปรับพื้นที่ไปแล้วนะครับ แต่ก่อนนี่ที่ดินตรงนี้รกนะฮะ มีหญ้าขึ้นเต็มเลยนะครับ ตอนนี้ก็คือเข้าออกถึงแปลงแล้วนะครับ ดูเลขโฉนดกันหน่อยครับ อ่านี่ฮะนี่ผืนแปลงนะครับ เลขโฉนด อ่าห้าเจ็ดห้าหนึ่งเก้านะครับ นะฮะที่ดินแปลงนี้นะครับ อยู่ที่ตำบลทรายมูลนะครับ อ่าหลังโฉนดนะครับนี่ฮะเป็นทรัพย์บริษัทนะครับ สำหรับใครสนใจที่ดินแปลงนี้นะครับ ราคาขายอยู่ที่หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นบาทนะครับ ผ่อนได้นะครับ ผ่อนเดือน สองพัน กว่านะครับ อันนี้หมุดด้านหลังนะครับ ผมขุดแล้วครับเจอนะครับ หาดีๆก็เจอครับหมุดด้านหลังครับ อีกหมุดหนึ่งก็อยู่ตรงนู้นนะครับ หลังแปลงนี้อาจจะสันตรงนี้เขาขุดเป็นร่องไว้นะครับนี่ฮะ นะครับ ร่องน้ำตรงนี้สามารถตักมาลดน้ำได้นะครับสำหรับใครสนใจที่ดินแปลงนี้นะครับ วางแผนว่าจะทำอะไรก็ได้นะฮะตรงนี้นะครับ รถเก๋งเข้าออกได้นะครับ ผมขี่รถเก๋งเข้ามาถึงแปลงเลยนะครับ แต่ก่อนรกนะครับ รีวิวไปแล้วสัปดาห์ที่แล้วแปลงนี้นะครับ เข้าออกไม่ได้เลยนะครับ ตอนนี้ก็คือโล่งแล้วเข้าออกได้แล้ว ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับใครสนใจที่แปลงนี้นะครับ ผ่อนได้นะครับ ผ่อนเดือน สองพัน กว่านะครับ ก็ติดต่อเข้ามาแล้วกันนะครับ ผมทิ้งเบอร์โทรไว้ให้นะครับ ศูนย์ เก้า ศูนย์ เก้า สอง เจ็ด หก ศูนย์ นะครับ ศูนย์ เก้า ศูนย์ เก้า ศูนย์ เก้า สอง เจ็ด หก ศูนย์ นะครับ โอภาสนะครับ ก็ฝากไว้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ